การเขียนสคริปต์จำเป็นแค่ไหนในการทำคลิปสั้น สวัสดีค่ะ เพจสร้างเงินในอากาศค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ การเขียนสคริปต์จำเป็นแค่ไหน และทำไมเราถึงต้องเขียนสคริปต์ บางคนบอกว่าการเขียนสคริปต์ไม่ได้จำเป็นสำหรับการทำคลิปสั้นเลย แค่ทำความเข้าใจก็สามารถพูดมันออกมาได้เลย จะเขียนไปทำไมเสียเวลา ตอนเราทำคลิปแรก ๆ เราก็ไม่เขียนค่ะ แต่พอเราลองย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองแล้ว เห็นจุดบกพร่องเยอะแยะเลยค่ะ ว่าทำไมตอนถ่ายไม่พูดแบบนี้ทำไมตอนถ่ายไม่ทำแบบนั้น เนื้อหาสาระที่สำคัญก็ไม่พูดทำไมไม่เรียบเรียงประโยคให้ดีกว่านี้ มีสิ่งหนึ่งที่เราลืมพูดไปทั้งๆที่มันสำคัญมากๆ แต่จะให้ย้อนกลับไปถ่ายใหม่ก็ไม่ทันแล้วค่ะ การเขียนสคริปต์จะทำให้เพื่อนๆมองเห็นภาพรวมทั้งหมดที่อยู่ในหัวเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เพื่อนๆต้องดึงดูดคนดูให้ได้ทุกๆ สาม วินาที ไม่งั้นเขาเลื่อนผ่านคลิปเราแน่ๆค่ะ ถ้าสิ่งที่เพื่อนๆพูดมันไม่ตอบโจทย์ หรือชัดเจนไม่มากพอ คนดูก็พร้อมที่จะปัดคลิปเราทิ้งทันทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่คนที่เล่าเรื่องเก่ง การเขียนสคริปต์จะช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยค่ะ สคริปต์จะทำให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวทำความเข้าใจ ลองฝึกพูด ภาพในหัวของเพื่อนๆจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปพิจารณาดูนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้จ้า